สัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ สัมผัสกับความสงบของป่า ที่เต็มไปด้วยสายลมแห่งชีวิต ที่กำลังซาบซ่านเข้าสู่หัวใจและจิตวิญญาณของพวกเรา นั่นคือความรู้สึก ที่เราได้ค้นพบความเรียบง่ายของชีวิต และความเป็นอิสระจากหัวใจของเรามันคือความรู้สึกที่แสนงดงามที่เกิดขึ้นอยู่ในชีวิตและหัวใจของเรา เป็นความรู้สึกที่ทำให้เรามองเห็นโลก และจิตวิญญาณที่แท้จริงที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรานั่นเอง